ชื่อแป้งนะคะ เป็นเจ้าของร้านขนมปังนึ่งนุ่มนิ่มค่ะ แต่ก่อนก็คือใช้ขนมปังที่ต้นทุนไม่ค่อยสูงค่ะ แล้วก็เนื้อขนมปังจะไม่ดีเท่าตอนนี้ ก็คือแบบบางทีนึ่งไปก็จะมีแข็งบ้าง ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ ถ้าลูกค้าเอาไปวางทิ้งไว้ก็แข็ง ได้เปลี่ยนลงขนมปังนะคะ มาเป็น ของ Messy Bake ค่ะ แล้วก็เราก็เลยตัดสินใจว่าลองถามผลตอบรับว่าเป็นยังไง ถ้าขอขึ้นราคาลูกค้าจะโอเคไหม ลูกค้าก็ยินดีค่ะ เพราะว่าขนมปังอร่อย นิ่ม ทิ้งไว้อีกวันนึงก็คือยังนุ่มเหมือนเดิม ถ้าแช่ตู้เย็นก็คือจะได้อีก feel นึงที่แบบเป็นขนมปังแบบนิ่มๆ แล้วก็เย็นๆ ไส้ข้างในก็เย็นอร่อยอีกแบบนึง ขนมปังของ Messy Bake นะคะ เป็นขนมปังนมสด ไม่ใส่สารกันบูดค่ะที่สำคัญ แล้วก็ถ้าเป็นขนมปังพวกบีทรูท charcoal โกโก้ ใบเตยที่ใช้ที่ร้านก็คือแบบว่าทำจากออร์แกนิกค่ะ ไม่ได้ใส่สี ไม่ได้ใส่หรือสารปรุงแต่งใดๆเลยค่ะ คือได้เห็นรอยยิ้มของลูกค้าที่ว่ากินแล้วมีความสุข ได้มีแบบว่าลูกค้ามาซื้อมาบอกว่าขนมปังอร่อย นุ่ม ซื้อไปแบ่งข้างบ้านบ้าง ซื้อไปให้คนที่บ้านบ้าง เด็กๆชอบกิน หนูก็มีความสุขแล้วค่ะ
Messy Bake หนึ่งเดียวในใจไม่มีเปลี่ยนค่ะ